นอกจากนี้ครับก็มีมุมมองของผู้เชี่ยวชาญหลากหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับก็มีข้อเสนอแนะให้กับประเทศต่างๆในภูมิภาคอาเซียนหาความร่วมมือร่วมกันนะครับในการที่จะพัฒนาเรื่องของการค้าการลงทุนและการสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นครับ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะต้องผลักดันอย่างเต็มที่เลยนะครับโดยทางด้านของท่านผู้อำนวยการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาองค์การมหาชนหรือสคพ.ท่านบอกเลยนะครับว่าจุดประสงค์ของงานในการเผยแพร่งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับตลาด CLMV นะครับซึ่งก็ครอบคลุมไปถึงกัมพูชา สปป.ลาว สหภาพเมียนมาและเวียดนามมีอยู่2เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกคือการพัฒนาการค้าโดยใช้ระบบดิจิทัลระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างที่2ครับพูดคุยถึงมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีครับเนื่องจากว่าในปัจจุบันการใช้มาตรการที่ไม่ใช่ภาษีมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญโดยในกลุ่ม CLMV มีการบังคับใช้มาตรการทางภาษีรวมกันมากกว่า 8,000 มาตรการครับซึ่งมีผลกระทบต่อการค้าเช่นสปป.ลาวก่อนเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยนะครับก็มีมาตรการ 300 มาตรการแต่ว่าปัจจุบันเพิ่มขึ้นเป็น 500 มาตรการเป็นต้นซึ่งก็มองว่าไม่เกิดประโยชน์ทางการค้าแต่อย่างใดดังนั้นครับผลการวิจัยก็จะเป็นตัวที่ชี้ว่า ลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจะต้องทำอย่างไรเพื่อนำเสนอกับทางฝั่งของรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ครับเพื่อให้การค้าระหว่างประเทศนั้นเป็นไปได้ด้วยความสะดวกแต่ละประเทศควรจะต้องทำให้ภาษีมีความใกล้เคียงกันและประเทศไทยก็พร้อมที่จะลดภาษีเพื่อที่จะนำเข้าสินค้าจากประเทศคู่ค้าจากในประเทศ CLMV ส่วนผู้ประกอบการก็ควรจะต้องศึกษาว่ามีมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีในรูปแบบไหนที่เพิ่มมากขึ้นเพราะส่วนใหญ่เมื่อเราส่งออกตัวสินค้าไปเนี่ยนะครับทางต้นทางก็จะมีมาตรการที่เข้มงวดในการตรวจปล่อยรวมไปถึงตรวจสอบที่มาของต้นกำเนิดของสินค้า สำหรับมูลค่าการค้าในแง่ของการเติบโต CLMV และการค้าชายแดนจากตัวเลขกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับก็ระบุว่าการค้าชายแดนของไทยในปี 2565 ที่ผ่านมาเติบโตจาก 2564 ประมาณ30%ส่วนปัจจัยเสี่ยงก็มีครับเช่นความไม่สงบของสหภาพเมียนมาซึ่งก็มีผลกระทบต่อมูลค่าการค้าชายแดนไทยเมียนมาที่มากถึงปีละหลายแสนล้านบาทด้วยกันครับไปฟังเสียงท่านผู้อำนวยการสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาครับ
ปัจจัยเสี่ยงทางเดียวก็คือเรื่องความไม่สงบ นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าชายแดนทางเมียนมาเนี่ยนะครับ มูลค่าการค้าของไทยกับเมียนมานี่สูงมากนะครับเป็นที่ทราบดีว่าสินค้าอุปโภคบริโภคอาหารเครื่องดื่มหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาซื้อจากประเทศไทยเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมา ไม่ว่าจะการปิดพรมแดนหรือจะเปิดเฉพาะด่านบางด่านเนี่ยอันนั้น กระทบแน่นอนครับในการที่จะเคลื่อนย้ายสินค้าเข้าไปนะครับเพราะต้นทุนจะสูงมากนะครับทางด้านอื่นไม่น่ามีปัจจัยอื่นเสี่ยงเนาะเหมือนกับประเทศต่างๆนะครับความเสี่ยงเท่าๆกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนหรือระบบการชำระเงินถือว่าไม่น่าเป็นห่วงครับ
ส่วนด้านขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาด CLMV ประเทศไทยยังสามารถสู้ได้นะครับเนื่องจากว่าไทยเองก็มีสินค้าและบริการที่มีคุณภาพสิ่งที่สำคัญคือต้นทุนในการขายสินค้าและบริการที่ยังคงมีราคาถูกส่วนวัตถุดิบที่ไทยผลิตไม่ได้ก็นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งก็ถือว่าเป็นการพึ่งพาซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ